เลขานุการหวัง ไปหามาว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมการฝึกฝนทางไอวิญญาณมากมาย ถึงได้รับการปลุกพลังในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา รับทราบครับ สหพันธ์จ้านหลิง รองประธานเลขานุการ หวังซาน ฝึกวิญญาณระดับสาม หากพบบุคคลที่รับผิดชอบ ควรแจ้งสถาบันควบคุมการปลูกฝังไอวิญญาณดีไหมครับ ไม่จำเป็นต้องแจ้งข่าวกับพวกเซสวะนั่นหรอก และเมื่อถึงเวลานั้นนำมาให้ฉันโดยตรง ผู้ฝึกวิญญาณทุกคนควรเป็นเด็กที่หายากและได้รับการคัดเลือก แต่ตอนนี้มีแนวโน้มของถนนที่เน่าเสีย ซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ เจ็ดวันต่อมา ถ้ำวิญญาณระดับสามนี้อยู่มานานแค่ไหนแล้ว ภูเขาปิดเมื่อวานนี้เพื่อบำรุงรักษา มันถูกค้นพบเมื่อเช้านี้ โดยนักท่องเที่ยวกลุ่มแรก เวลาผ่านไป ยี่สิบสามชั่วโมง หกนาที อีกไม่ถึงชั่วโมง สัตว์ประหลาดจะออกมางั้นเหรอ สถาบันตรวจสอบไอวิญญาณ เสมียนเหอเต๋า ฝึกวิญญาณระดับหนึ่ง อีกนานแค่ไหนกว่าผู้ฝึกวิญญาณระดับสามจะมาถึง หนึ่งชั่วโมง สถาบันตรวจสอบไอวิญญาณ เจ้าหน้าที่ชานชานหยาง ฝึกวิญญาณระดับหนึ่ง งั้นก็ช่วยไม่ได้ ถึงแม้จะมีแค่เราสองคน ก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุด ทุกคน นี่คือการถ่ายทอดสดจากเฉิงลี่ เรื่องใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้ โชคดีที่ฉันตื่นเช้าและปีนขึ้นมาบนภูเขา และพบถ้ำวิญญาณแห่งนี้ มี เอฟ ซี มากขนาดนี้เลยเหรอ มันมากกว่า ห้าล้านคน ฉันจะเรียนรู้จากเธอ เผื่อฉันมี เอฟ ซี เยอะแบบเขาบ้าง เอ๊ะ นั่นหนานเจ๋อไม่ใช่เหรอ เขาไปทำอะไรที่นั่น เขาไม่ใช่ผู้ฝึกวิญญาณซะหน่อย คุณหยุดอยู่ตรงนั้น นี่คือเขตห่วงห้าม ผู้ฝึกวิญญาณเท่านั้นที่สามารถเข้ามาที่นี่ได้ ฉันเป็นผู้ฝึกวิญญาณ หนานเจ๋อ ฝึกวิญญาณระดับศูนย์ ไอวิญญาณของชายคนนี้ แทบจะไม่สามารถตรวจจับได้ มันเป็นการฝึกแบบหนึ่งหรือเปล่า ใช้การจดจำใบหน้า ตรวจสอบในระบบ แล้วเราจะรู้ ไม่ได้ลงทะเบียน คุณไม่ได้ลงทะเบียนผู้ฝึกวิญญาณ ดังนั้นคุณจึงไม่สามารถเข้าไปได้ แต่ผู้ฝึกวิญญาณคนอื่นๆ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าจะมาถึงไม่ใช่หรอ ฉันเป็นคนที่อยู่ใกล้ที่สุด คุณไม่เข้าใจสถานการณ์ใช่ไหม นี่คือถ้ำวิญญาณระดับสาม และจำเป็นต้องมีการบ่มเพาะวิญญาณระดับสามเป็นอย่างน้อยเพื่อเข้าไป วิญญาณของคุณอ่อนแอมาก คุณจะถูกฆ่าทันทีที่คุณเข้าไปในประตู แล้วถ้าฉันเลื่อนขั้นเป็นระดับสามล่ะ จะเข้าได้ไหม ได้ อีกสองปีครึ่งค่อยกลับมาใหม่ ขอเวลาแป๊บ ไอวิญญาณที่พุ่งออกมาอย่างกระทันหันนี้ พัดราวกับลมกรรโชก ทำให้ผู้คนไม่สามารถยืนนิ่งได้ อาเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ฉันเข้าไปได้หรือยัง ทำยังไงให้เลื่อนระดับในพริบตา ตอนนี้เขาระดับสองแล้วเหรอ ไม่สิ อาจจะสูงกว่านั้นก็ได้ เชิญครับ ขอบคุณ พระเจ้า พวกเขาปล่อยให้คนที่ไม่ใช่ผู้ฝึกวิญญาณเข้าสู่ถ้ำวิญญาณระดับสาม น้องเรียนคนนั้นไม่รอดแน่ เธอคิดว่าเขาจะรอดไหม ฉันคิดว่าไม่รอดนะ นั่นสิ แม้ว่าสัญญาหลายฉบับจะได้รับการลงนามก่อนหน้านี้ แต่การแสวงหาคนเซ็นสัญญาไม่ได้คำนึงถึงคุณภาพ ไอวิญญาณส่วนใหญ่ที่สามารถกู้ได้นั้นเพียงพอสำหรับฉันที่จะเลื่อนขั้นเป็นระดับสาม แต่ด้วยไอวิญญาณเหล่านี้เป็นพื้นฐาน ในที่สุดฉันก็สามารถเข้ามาในถ้ำวิญญาณระดับสามได้ เมื่อก่อนฉันไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเข้าถ้ำวิญญาณระดับสองด้วยซ้ำ สัญญาผู้ฝึกวิญญาณจำนวนหนึ่งร้อยคน ผู้ฝึกวิญญาณระดับหนึ่ง แปดสิบคน ผู้ฝึกวิญญาณระดับสอง สิบเก้าคน ผู้ฝึกวิญญาณระดับสาม หนึ่งคน ปริมาณไอวิญญาณในโลกปัจจุบันระดับสาม ด้วยการเคลื่อนไหวขนาดใหญ่อย่างนั้น คิดว่าฉันจะหลบไม่ได้งั้นเหรอ อะไรกัน เกือบไปแล้ว รวบรวมไอวิญญาณไปที่ขา มันเป็นความรู้สึกที่ดีที่ใช้ไอวิญญาณจำนวนมากเพื่อเสริมการโจมตี ตอนนี้ฉันเข้าใจความสุขของไอวิญญาณที่สูงขึ้นได้แล้ว การซุ่มโจมตีไม่สำเร็จ ดังนั้นมันจึงออกมาเผชิญหน้า นั่นแหละที่ฉันต้องการ ข้างล่างนี่คือเหวลึก ถ้าตกลงไปก็คงตาย ดูเหมือนว่าแกจะเป็นบอส ปริมาณของไอวิญญาณที่บอสตัวนี้ปล่อยออกมา มีมากกว่ามิโนทอร์ยี่สิบตัวรวมกันซะอีก รับมือไม่ง่ายเลย มันปิดทางกลับของฉันทั้งหมด บอสตัวนี้แข็งแกร่งเกินไป ฉันเอาชนะมันไม่ได้แน่ ให้ตายเถอะ ร่างกายกำลังถอยหลัง อย่างไร้การควบคุม ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไป จะตกลงเหวลึก ใส่หัวไปทำความสะอาดเลยไป ระดับศูนย์เหรอ ฉันนึกว่าระดับหนึ่งคือต่ำที่สุดแล้วซะอีก มีอ่อนกว่านั้นอีกเหรอ ฮ่าฮ่าใช่ ไม่อย่างนั้นหัวหน้าทีมเราจะด่าเขาว่าไอ้สวัสดิ์ทั้งวันทั้งคืน ทำไมล่ะ คุกเข่าทำข้าวเช้าให้พวกเราตรงนี้ ถ้าฉันตายที่นี่ ใครจะปกป้องแม่ของฉัน และพวกที่ดูถูกฉัน ยังไม่โดนฉันตบหน้าเลยนี่คือบอสประเภทนักรบ พลังอยู่เหนือฉัน หายไปไหนแล้ว อีกไม่กี่วินาที มันจะล้มแล้ว อย่าหวังว่าฉันจะปล่อย โชคดีที่ทำสำเร็จ ไม่งั้น ถ้าเทคนิควิญญาณถูกปล่อยออกมาในตอนนั้น ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่ นี่คือ มีอีกตัวที่เหมือนกันงั้นเหรอ ร่างบอสหายไปไหนแล้ว ดูเหมือนว่าเทคนิคก่อนหน้านี้ยังคงถูกปล่อยออกมา เหมือนว่าผลของเทคนิคนี้จะนำให้เกิดการฟื้นฟูโดยอัตโนมัติ ไม่มีวิถีกระสุน ไม่มีเศษผงใดๆตกลงมาจากการตัดเสา ถ้าฉันถูกยิง ฉันจะหายไปทันที ถ้าไม่มีวิถีกระสุน คราวหน้าถ้ามีแบ็กบอลโผล่มา มาแล้ว ความตั้งใจที่จะโจมตีจากด้านหลัง ถูกอ่านออก บ้าเอ้ย ตอนนี้ฉันขยับไม่ได้แล้ว ยังดีที่มีไพ่ลับ แกรกแกรก เพลง ดูเหมือนว่าเกราะป้องกันระดับสองจะรับมือกับพลังวิญญาณระดับสามไม่ได้ และผลป้องกันการบาดเจ็บก็อ่อนแอลงเช่นกัน ฉันคิดว่ามันสามารถตอบโต้บอสที่ใกล้จะตายได้ เพราะมันเหลือแขนข้างเดียว มันเคลื่อนไหวช้าลงแล้ว หืม ครั้งนี้ไม่มีการฟื้นฟูงั้นเหรอ ยังไม่ตายใช่ไหม แบบนี้ต้องซ้ำ
เดี๋ยว ได้โปรด ตราบใดที่เจ้าไม่ฆ่าข้า เจ้าจะให้ข้าทำอะไรก็ได้
สัตว์ประหลาดพูดได้ และฉันเข้าใจมัน ระบบกำลังแปลอัตโนมัติ งั้นก็ แต่ทำไมฉันต้องไว้ชีวิตแกด้วย การฆ่าแก ฉันสามารถรับไอวิญญาณได้โดยตรง และเขาของแกที่มีพลังวิญญาณพิเศษ เป็นถ้วยรางวัล
ถ้าเจ้าไม่ฆ่าข้า ข้าจะถือว่าเจ้าเป็นนาย และข้าสามารถช่วยเจ้าเปิดช่องวิญญาณได้ในอนาคต นอกจากนี้ยังสามารถบอกข้อมูลอื่นๆได้
ระบบสามารถแก้ไขเนื้อหาการกู้ยืมได้หรือไม่ ได้ แต่ต้องตรงตามเงื่อนไขสองข้อ ข้อแรก ผลตอบแทนที่ตกลงกัน ต้องไม่เกินขีดจำกัดความสามารถของผู้ให้กู้ สอง ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ให้กู้ ต้องการแก้ไขสัญญา โปรดระบุความคิดของคุณโดยตรง งั้นก็เปลี่ยนสิ เซ็นสัญญากู้ยืมนี้ แล้วฉันจะไว้ชีวิตแก สัญญากู้ยืมไอวิญญาณ ข้อหนึ่ง ฝ่ายกจะให้ไอวิญญาณแก่ฝ่ายขอ มากพอที่จะเลื่อนขั้นเป็นระดับสอง ข้อสอง ฝ่ายขอจะมอบพลังวิญญาณที่มีอยู่ทั้งหมดให้กับฝ่ายก ข้อสาม ฝ่ายขอจะกระจายไอวิญญาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับฝ่ายกทุกครั้ง ข้อสี่ ฝ่ายขอแบ่งปัน skill วิญญาณที่มีอยู่กับฝ่ายก ข้อนี้ใช้กับ skill วิญญาณทั้งหมดที่ฝ่ายขอจะได้รับในอนาคต ฝ่ายขอตกลง เลื่อนขั้นเป็นระดับสี่ วัสดุที่ได้รับ Vanishing Horn เรียนรู้ skill วิญญาณ ตัวสั่น เรียนรู้ skill วิญญาณ การฟื้นคืนชีพจิตวิญญาณ และสุดท้ายอีกอย่างหนึ่ง ถ้ำนี้จะปิดยังไงถ้าฉันไม่ฆ่าแก
นายท่านไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้าสามารถกลับไปที่โลกที่มีสัตว์ประหลาดผ่านทางประตูได้ ทันทีที่นายท่านออกไป ถ้ำวิญญาณแห่งนี้จะถูกปิด
งั้นก็ดี เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งนาที ผู้ฝึกวิญญาณระดับสามยังมาไม่ถึงอีกเหรอ เขาบอกว่าอีกสามนาทีจะมาถึง คนที่เข้าไปก่อนหน้านี้ไม่ได้ออกมาจนถึงตอนนี้ น่าจะเป็นอันตรายมากกว่าที่คิด ดูเหมือนว่ามีเพียง